เท่กว่าที่เคย เครื่องบินกระดาษขนาดเล็กกว่าฝ่ามือ สามารถร่อนได้จริง และนี่ก็คือ ดาโซมีราฌ 2000 ซึ่งในวันนี้เราจะมาสอนวิธีทำกัน โดยขั้นตอนแรกเริ่มจากดูแบบ จากนั้นเราก็มาพับครึ่งกระดาษ A4 แบบนี้ครับ จากนั้นวาดตัวเครื่องลงบนขอบที่พับ ความยาว 18 เซนติเมตร แล้วก็วาดส่วนปีกด้วยสัดส่วนนี้ จากนั้นตัดตามรอยออกมา จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาวาดทั้งสองด้านให้เหมือนกัน ได้แบบนี้ พับประกบกันแล้วก็ติดด้วยกาวนะครับ ในชิ้นส่วนนี้ให้ตัดครึ่งออกมา ได้เป็นแบบนี้ นำเทปกาวมาติดเพื่อเพิ่มความทนทานนะครับ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ โดยเราจะติดส่วนหัวให้หนาและก็แข็งกว่าส่วนอื่น จากนั้นมาทำสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความยาว 11 เซนติเมตร ความกว้าง 5 เซนติเมตรนะครับ จากนั้นนำชิ้นส่วนแรกมาติดที่ตรงกลางบริเวณนี้ เมื่อติดกาวเสร็จจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มันก็คือท่อรับอากาศใต้ตัวเครื่องนั่นเอง จากนั้นนำปีกมาติดที่บริเวณนี้ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมครับ จากนั้นวาดและตัดชิ้นส่วนนี้ออกมา นำมาติดเป็นขนาดที่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็นำมาติดเป็นที่จับที่ด้านใต้ แบบนี้ ตกแต่งด้วยธงชาติฝรั่งเศสเล็กน้อย เท่านี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยมาก ทำไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ทุกคนก็ลองไปทำตามกันดูได้นะ และเมื่อทำเสร็จแล้วเราก็ลองนำไปทดสอบร่อนดู โดยปรับปีกตามนี้นะครับ ร่อนได้ดีพอสมควรเลย เครื่องบินกระดาษ ดาโซมีราฌ 2000 ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ